ครับก็ วันนี้ครับจะพามาเป็นซ่อม รถไถนาเดินตามครับเป็นของคูโบต้าครับ ตัวนี้เป็น เหมือนกับแฟกมาครับเป็นเครื่อง คูโบต้าครับรุ่นรุ่นใหม่ครับรุ่น อาร์ ที เป็นรุ่นสิบเอ็ดแรงครับ ตอนนี้เป็นสายเป็นสายคลัทครับเสีย คือ รถไถนาเดินตามของคูโบต้ารุ่นนี้จะใช้เป็น สายที่มีปลอกหุ้มทั้งหมดครับไม่ว่าเป็นบีบเลี้ยวทั้งทั้งซ้ายขวาแล้วก็สายคลัทครับ นี่สายคลัทมันเหมือนกับตายครับ สนิมกินข้างในครับ ก็ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนใหม่ซึ่งก็มีอะไรขายครับ ก็ค่อนข้างจะ ดีครับเบาแรงครับ คงเป็นรถไถนาของคูโบต้ารุ่นนี้ครับ ก็มันจะแตกต่างกับ โครงรถไถนารุ่นอื่นๆทั่วไปครับซึ่งเขาจะใช้เป็น เหมือนกับ เหล็กเป็นเส้นนะครับเฉพาะตัวบีบเลี้ยวครับ บีบเลี้ยวซ้ายขวาใช้เป็นเหล็กเป็นเส้นครับแต่ว่า จะไม่มีคลัตช์ครับ คือจะมี เกียร์แล้วก็มีบีบเลี้ยวครับ ซึ่ง จอดก็จะใช้เป็น เหมือนกับ ปลดสายพานลงครับ ปลดลูกกิ้งครับลูกกิ้งที่เตะสายพานครับ ลงแต่ว่าคูโบต้ารุ่นนี้จะใช้เป็นคลัตช์ครับ ในการควบคุมการ ทำงานครับ จะไม่มี ตัวขึ้นเหมือนกับ ขึ้นลูกกิ้งไปเตะสายพานครับ ซึ่งลูกลูกกิ้งเตะสายพานจะขึ้นไว้แบบ ขึ้นไว้แบบตลอดเวลาครับพูดง่ายๆครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเห็นครับว่าเป็นเป็นแบบไหนครับ ส่วนใหญ่จะใช้ตัวนี้ครับเป็นตัวควบคุมการหยุด การเดินครับก็ใช้ตัวนี้ครับ ในการควบคุมครับแทน แทนตัวขึ้นลงเตะลูกกิ้งเหมือนกับรถไถนาทั่วไปครับ เป็นเครื่องสิบเอ็ดแรงครับค่อนข้างจะใหญ่แต่ว่า ใช้งานจะค่อนข้างจะเบาแรงครับ ซึ่ง แถวบ้านผมก็ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้เครื่อง เกินสิบแรงครับ ส่วนใหญ่จะใช้ประมาณเจ็ดแปดแรงครับ ทำงาน ซึ่ง นาบ้านผมมันเป็นนาแบบอยู่ตีนเขาอะไรพวกนี้ครับ ความลาดเอียงค่อนข้างจะเยอะครับก็มัน ทำ แบบเป็น แปลงเล็กๆแปลงน้อยครับพูดง่ายๆครับ มันเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าให้นาครับให้นาแบบ ให้ไม่ใช่ไร่นะครับซึ่งความหมายอาจจะอาจจะเพี้ยนนะครับซึ่งให้นาให้นาแถวบ้านผมเขาเรียกให้นาครับซึ่งจะเป็น เหมือนกับเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมอะไรประเภทนี้ครับ เราจะทำให้นาใหญ่ๆไม่ได้ครับ ซึ่งก็ไม่เหมือนทาง แถวภาคกลางครับเขาจะใช้ บางทีก็แต่ละให้ก็อาจจะเป็นไร่สองไร่ครับแต่แถวบ้านผมทำเป็น เล็กๆน้อยๆครับมันเหมือนกับความลาดเอียงมันเยอะครับพูดง่ายๆครับ ทำเป็นแปลงหรือว่าเป็นให้ใหญ่ๆไม่ได้ครับ ก็ จำเป็นต้องใช้ รถไถแบบ เอ่อเดินเดินตามนี่แหละครับส่วนใหญ่เขาใช้กันครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าแต่ก็มีบางส่วนที่ จ้างรถไถใหญ่ครับพวกคูโบต้ายันมาครับสี่สิบเก้าหรือห้าสิบแรงอะไรประเภทนั้นนะครับมาทำมาปั่นเหมือนกันครับ แต่ข้อเสียก็คืออย่างที่ผมพูดไปตอนต้นครับ ในการใช้รถไถใหญ่ คือ คันนาแถวบ้านผมค่อนข้างจะสูงครับเพราะว่าความลาดเอียงมันเยอะอย่างผมผมพูดไปแล้วครับ บางทีมันก็ต้อง รถไถใหญ่มันก็ขึ้นลงก็ลำบากครับบางทีก็ ขาดเป็นที่เป็นที่ครับ ทำให้คันนาเสียครับก็ลำบากหน่อยครับ ก็ รถไถเดินตามเล็กๆนะครับเหมาะสมที่สุดครับในการทำนาไว้กินครับ นี่ครับเป็นกลไกคลัทซ์ครับ สังเกตได้ครับตัวบีบบีบเลี้ยวจะใช้เหมือนเดียวกันเลยครับเป็นแบบสายมีปอกครับ ซึ่ง ข้อเสียของสายมีปอกก็คือมันทำให้บางทีก็เป็นสนิมด้านในครับมันทำให้ติด นี่ครับคือเป็นกลไกการ ขึ้นลูกกลิ้งครับเป็นการปรับ ตัวที่อยู่ใกล้ๆกับมูเล่นะครับ เราสามารถปรับน็อตเข้าไปได้ขันเข้าไปได้เลยครับให้มันสายพานสายพานมันตึงพูดง่ายๆครับ กลไกคลัทซ์ก็อยู่จะอยู่ในตัว มูเล่นะครับ สายตัวนี้ครับใช้ควบคุมการ เดินหน้าครับการทำงานครับการหยุดการจอดก็ใช้ตัวนี้หมดครับ ก็จะเปลี่ยนเกียร์ได้มันต้องจอดครับ พูดง่ายครับจะจะเปลี่ยน ในขณะที่ รถยังเดินอยู่ไม่ได้ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นแพ็คคู่ของคูโบต้าครับทั้งตัวโครงรถและก็ตัวเครื่องยนต์ครับ ก็ โครงเกียร์ของคูโบต้าจะใช้น้ำมันหล่อลื่นเบอร์เก้าสิบครับซึ่ง มันเหมือนกับโครงรถไถนาทั่วไปครับจะใช้เบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบ มีก็ ออกแบบมาค่อนข้างจะดีครับมีจุด ตั้งจุดปรับตั้งได้หลายจุดครับมันทำให้ ง่ายครับง่ายในการที่จะปรับตั้ง ก็อย่างที่เห็นเห็นจุดหนึ่งแล้วครับแล้วก็ที่ตัว ที่ไปไปล็อกกับตัว คันคันดึงคลัตช์อีกตัวหนึ่งก็จะตัวนั้นก็จะปรับได้อีกครับเป็นน็อตเบอร์สิบครับตัวเล็ก ไม่ว่าสายอะไรครับถ้าว่าเป็นแบบมีตัวปรับตั้ง เกิน สองจุดมันก็จะทำให้ง่ายในการที่ปรับตั้งครับ ถ้ามีจุดเดียวมันก็จะลำบากหน่อยครับในการปรับตั้ง ก็ส่วนใหญ่บ้านผมเขาก็จะใช้รถไถนาแบบ เดินตามธรรมดาเขาไม่ ไอ้คูโบต้าก็น่าจะเห็นแค่สองคันครับ ในหมู่บ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รถไถนาแบบเดินตามทั่วไปครับ แต่ก็ติดติดเครื่องของคูโบต้าแล้วก็ยันมาเนี่ยครับ ซึ่งคูโบต้ารุ่นก่อนๆก็จะมีข้อ ข้อด้อยอยู่ตรงที่ เบาจะไม่ได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าเบาพอเราเราไปเจอหนักๆจะดับ แต่ตัวใหม่ตัว อาร์ ที ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาแบบนั้นนะครับน่าจะแก้ไขจุดนั้นได้แล้ว แต่รุ่น อี ที ยังมีปัญหาอยู่ครับซึ่ง เหมือนกับต้องเร่งตลอดเวลาครับพูดง่ายๆครับตัว อี ที อี ที เจ็ดสิบ อี ที แปดสิบ ถ้าเรา เอ่อเดิน เหมือนกับช้าๆเดินเบาครับพอไปติด พวกรากไม้หรือติด ที่มันก้อน เอ่อก้อนขี้ไถหนักๆหน่อยมันก็จะดับครับ แต่ถ้าเราเร่งมันก็จะตามไม่ค่อยทันครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นาแถวบ้านผมมันก็มีแต่ให้เล็กๆครับ แต่ตัวยันมาครับรุ่น เจ็ดแรงครึ่ง รุ่นเจ็ดเจ็ดแรงครึ่งแปดแรงครึ่งก็ เอ่อจะทำงานลักษณะในการที่จะเดินเบาได้ครับเดินเดินเบาได้ แล้วก็ข้อข้อดีของมันคือไม่ดับครับ ตัวยันมา ซึ่งก็จะได้ไปคนละอย่างครับพูดง่ายๆครับมีจุดเด่นจุดด้อยไปคนละอย่างกัน บ้านผมสนใจประมาณเจ็ดสิบเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นเครื่องใช้ใช้เครื่องของยันมาครับ จะเป็นรุ่น หัวเหลืองแล้วก็หัวแดงครับ กันเป็นส่วนใหญ่ครับ ข้อดีคือการทำงานช้าๆเนี่ยครับได้ครับเพราะว่า นาบ้านผมมันก็เป็นให้เล็กๆครับ ให้นานะครับไม่ใช่ไร่ครับ ให้เขาเรียกว่าให้คือว่าเป็นเหมือนกับ การขุดขุดนาก็คือขุดตามความลาดเอียงนะครับพูดง่ายครับ มีข้อจำกัดเรื่องความลาดเอียงนะครับมันทำให้ทำแบบให้ใหญ่ๆหรือไม่ได้ครับ ตรงนี้ก็ปรับได้ครับ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดครับนอกจากตัว น็อตเบอร์สิบสี่ด้านบนแล้วครับ ก็ตรงนี้เป็นน็อตเบอร์สิบครับสามารถปรับได้อีก อีกจุดหนึ่ง ซึ่ง สายสลิงแบบนี้มันก็ใช้ไปนานๆมันก็จะหย่อนเหมือนกันครับ ก็ เราต้องปรับตั้งเหมือนกัน กลไกคลัตช์จะอยู่ในมูเล่ครับในตัวมูเล่ รถไถนาเดินตามก็เหมาะกับ ใช้ในใน ระบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ ก็ใช้งานเองครับ งาน ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็ใช้รถไถนาเดินตามก็จะง่ายสะดวกครับ ก็ ใช้ระบบลูกกลิ้งที่เตะสายพานอยู่ตลอดเวลาครับ แล้วใช้กลไกของคลัตช์ของคลัตช์ครับเป็นตัว หยุดแล้วก็ตัวเดินทำงานครับ เป็นตัวควบคุม เนี่ยครับคือการ ปรับตั้งสายพานครับก็ถ้ามันหย่อนแล้วก็ปรับตรงนี้ครับหมุนเข้า ให้มันตึงตลอดเวลาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามกันมาตลอดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ